ยังคงมีอาฟเตอร์ช็อกตามมาจากผลคะแนน 11 รัฐมนตรีหลังศึกซักฟอกจบลงแต่ยังมีหลายคนทั้งในพี่น้อง3ปอในครม.นอกครม.ในพรรคหลักพรรคร่วมและในหลายกลุ่มก๊วนการเมืองทั้งบ้านใหญ่หรือพรรคเล็กโดยเฉพาะผู้คนในรัฐบาลที่ยังไม่จบมีการเคลื่อนไหวกระเพื่อมต่อกับการขยายผลก่อให้เห็นรอยปริแตกในรัฐบาล3ปอที่ปรากฏบรรยากาศอยู่รอวัดใจ3ปอก่อนตีจากไม่ว่าจะเป็นผลพวงแห่งการแจกกล้วยที่มีสลิปให้พรรคเล็กที่แฉผ่านผู้กองนัดหรือผลพวงแห่งแค้นเก่าที่ถูกนำมาเช็คบินในศึกซักฟอกครั้งสุดท้ายของบ้านใหญ่ปากน้ำแห่งพรรคพลังประชารัฐไปยังผู้อำนวยการพรรคอย่างรัฐมนตรีเฮงสุชาติและบิ๊กป๊อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่นับรวมรอยปริร้าวกันเองของพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่โดนอิทธิฤทธิ์บ้านใหญ่เช่นกัน อย่างที่เห็นอาการของทั้ง3ปอวันนี้ 26 กรกฎาคมไม่ว่าจะเป็นนายกลุงตู่ที่เปรยเบาๆให้เบาๆกันบ้างเพราะบ้านเมืองยังต้องเดินหน้าต่อโดยออกตัวแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อนว่าขอลุยงานยังไม่คิดปรับครม.โดยตัวเองจะไม่ขอสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นแต่ไม่บอกว่ามีการคุยกันแล้วของพี่น้อง3ปอ ในขณะที่พี่ใหญ่ป้อมออกมายืนยันก่อนหน้าว่า3ปอคุยกันแล้วแต่ไม่ยอมบอกว่าจะไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนน้องรองบิ๊กป๊อกที่ถูกจับตามมาแต่ต้นจากฝ่ายนักการเมืองในรัฐบาลที่พยายามชงให้โดนปรับ ส่วนบิ๊กป๊อกไม่ตอบว่ามีการเคลียร์ใจกันกับการตกเป็นเป้าถูกปราบ เรียกว่าหลังศึกซักฟอกที่นำมาสู่กระแสการปรับครม.นอกจากปัญหาคาใจใน3ปอยังมีปัญหาการบริหารจัดการทางการเมืองที่นาทีนี้มีภาพเสาเอกรัฐบาลอย่างหัวหน้าป้อมออกมากุมสภาพในการจัดการเคลียร์ทั้งหลังบ้านหน้าบ้านไล่ตั้งแต่ปมพรรคเล็กกลุ่ม16ที่ถูกสั่งให้ยุติบทบาทหลังจบศึกทั้งการจัดการเคลียร์กับบ้านใหญ่อย่างที่เห็นเมื่อวานที่บิ๊กป้อมไปบุกปากน้ำแล้วมีภาพพระเอกกรุงศรีวิไล1ใน6สสกลุ่มบ้านใหญ่ปากน้ำก้มกราบเท้าทันทีที่ลงรถรวมถึงภาพและเสียงของบิ๊กป้อมที่ประกาศบนเวทีจะแจก1เก้าอี้รัฐมนตรีเพื่อซื้อใจบ้านใหญ่ปากน้ำทั้งที่ก่อนหน้าเคยมีข่าวตัวอยู่พลังประชารัฐแต่ใจไปอยู่กับหัวหน้าหนูแห่งพรรคภูมิใจไทยแล้ว ไม่เพียงแต่ร่องรอยกระเพื่อมกดดันการตัดสินใจของนายกลุงตู่ไปสู่การปรับครม.เชิงยุทธศาสตร์การเมืองไปต่อก่อนหมดวาระกลับสู่สนามเลือกตั้งต้นปีหน้า 2566 ที่ของเดิมว่างไว้2ที่นั่งของผู้กองนัดอาจารย์แหม่มแบบที่ให้หัวหน้าป้อมนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนบิ๊กป๊อกเพื่อประโยชน์แห่งการลงลึกทุกตารางนิ้ว 77 จังหวัดแบบคู่ขนานไปกับพรรคการเมืองหากแต่ในกระบวนการแก้ไขกติกากฎหมายลูกเลือกตั้งที่ยังอยู่ในกระบวนการฝ่ายนิติบัญญัติสภาก็ปรากฏร่องรอยการพลิกตลบกลับไปกลับมาเพื่อรองรับความได้เปรียบในทางการเมืองของฝ่ายอำนาจอย่างที่ปรากฏผ่านการพลิกกลับจากสูตรหาร 100 มาเป็นหาร 500 เพราะมีสัญญาณจากตึกไทยคู่ฟ้าที่มาจากการรับฟังข้อมูลเหตุผลจากพรรคเล็กเพื่อสกัดการแลนสไลด์ของฝ่ายค้านเพื่อไทย ที่ล่าสุดกำลังมีข่าวการเคลื่อนไหวเพื่อพลิกกลับไปหาร 100 ตามเดิมหลังมีท่าทีจากหัวหน้าหนูที่ถูกปล่อยข่าวมีดีลกับคนไกลจนถูกวิจารณ์กลับไปกลับมาและอาจมีดีลทำให้เสี่ยหนูต้องออกมาแจ้ง 26 กรกฎาคมว่าไม่ใช่ภูมิใจไทยที่ต้องการให้กลับไปใช้สูตรจากหาร 500 เป็นหาร 100 ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและสูตรหาร 500 ก็ผ่านความเห็นของสภาไปแล้วส่วนถ้าถึงขั้นตอนกกต.แล้วตีกลับมาให้สภาแก้ไขมองว่ารอให้ถึงวันนั้นก่อนและปฏิเสธข่าวว่ามีพรรคการเมืองรัฐบาลไปดิวกับพรรคเพื่อไทยและพี่โทนี่ทักษิณว่าไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนเพราะพรรคมีหลักการของตัวเองอะไรก็ตามขอให้รอกระบวนการขั้นตอนถึงในจุดนั้นก่อน